สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมซ็อกเซอร์สวัสดีมา จะบอกว่าดีใจมากนะครับที่ผมได้สิ่งนี้นะ ผมไปตกปลามานะครับ เสร็จทีนี้นะครับก็ ได้สิ่งนี้มานะครับ ผมว่าไม่ออกนะว่ามันคืออะไรนะแต่ผมถ่ายไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับ ผม ประมาณว่าคลิปมันดูไม่ได้นะครับ ตัวแคสมา2 ชั่วโมงกว่าในคลิปนั้น เบ็ดตกปลาผมอยู่ไหนแล้ววะเอานี่ไงนะ ก็ตกปลามาตอนนี้ฝนตกครับก็ ตื่นเต้นมากครับ ก็ผมได้ออกไปหาเพชรมานะครับ แต่โพสคลิปเสร็จนี้เอาคลิปดูไม่ได้แม่งโอ้นิ้วก็เลยจะมาแบบเร็วๆนะครับ โอเค เล่นนานแล้ว นี่ Frost นี่ Frozen เนี่ยนี่ Frozen Walk ใช่ไหม นี่ Fortune ถ้าผมอ่านไม่ ผิดนะแต่แม่งโคตรจะโชคดีตอนแรกผมขอเฮ้ยขอได้ Frozen Walk ขอได้ Frozen Walk อะไรประมาณนั้นอ่ะ ทีนี้มันได้เฉยมันก็ อ่ะนะ แล้วก็ได้ อันนี้ก็ได้ไปขุดนานนะ นานละ1 2 3โอเค ประมาณนี้ นะครับ เอาไว้ไหนดีวะ โอเคอันนี้เท่ดีนะ แล้วก็ ยังไงดีวะ ผมก็ไม่อ่านไม่ออกว่า Frozen ไหมแต่ น่าจะ Frozen นะ Let it go <laughs> อย่าไม่ใช่คนละเรื่องนะ โอเค แต่โคตรจะดีใจนะท่านผู้ชม ถูกป่าวะ เฮ้ย ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะ แต่ขอลองใส่ดูก่อนนะ มืดอยู่เลย ฝนตกยังฝนตกอยู่ เสียเลเวลไป1เลเวลนะ แต่ลองเดินดูว่าผมมันเดินได้ ก็อ่านไม่ออก น่าจะ Frozen นะ ก็ตกปลาแถวนี้โอ๊ย แถวกูพัง มอน 7K ใช่ครับ ท่านชมใช่ครับ โอเคครับ ก็ดีใจมาก ครับ ตอนนี้ โอเคครับ ใช่นะครับ ไม่คิด โอ้ชิบหายเจ็บเจ็บฉันไม่สู้แก skeleton ฉันไม่สู้ แต่ถ้าแกอยากให้สู้ก็สู้ นะ ลด damage ไปเลย โอ้โห เจ็บใจเลย นะครับ ก็ แม่งเจ็บใจชิบหาย กูแค่ทั้ง2 ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมง คิดดูครับ แม่งวิดีโอไม่อันนั้น มึงนะ เจ็บใจแหละ เอ้ยแครอทโอเคแครอทไม่มีแล้ว ใส่ต่อครับแล้วเนี้ยต้องเก็บไปที่ลับนะ จะไม่ใช้งานเด็ดขาดนะ กลัวพัง อันนี้ ฟอร์จูนเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันว่าฟอร์จูนนะ ตัวมีเพชรเปล่า ไม่ได้เพชรมานี่ถือว่าใช้ให้สิ้นเปลืองนะ นะ ใช้สิ้นเปลืองที่สุดเท่าที่ทำได้นะ โอเค เอามารวมกันนะ ใช่ป่าวะ ไม่รู้นะลองขุดว่า ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะ เหล็กนี้นี่ เราลองไปทำประโยชน์ด้วย ไม่รู้ไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันใช่ฟอร์จูนไหมแต่ก็อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะมาทำ ธนูนะครับ ธนูเนี่ยผมมีประมาณ เฮ้ย stick ใช่ไหม stick เยอะ ก็ได้มาจากการฆ่าธนู เอ้ยฆ่าธนูตุ้ย ฆ่าแมงมุมนะใยแมงมุมนี้ ทำได้2อันได้ไหมเฮ้ย 7K ได้แล้ว เก็บธนูเอ้ยใยแมงมุมนี่เหลือเส้นเดียวเลย นะครับ เอ้าโอ้โห1ชุดพอดีแล้ว เดี๋ยว เก็บไว้เนี้ยธนู ผมต้องการ crafting เอ้ยไม่ใช่ต้องการชุดตัว enchant นะแต่จะหาจากไหนได้ล่ะฮะ นะมาแบบรีบๆนะ บ่อลาวาก็ไม่มีแล้ว โอเคเดี๋ยว ยังไงดีวะ ปลาก็กินหมดแล้ว เดี๋ยว ถอดชุดเกราะเลย ไม่เอา ใส่ต่อครับใส่ดีกว่า คิด เก็บของพวกนี้จะเก็บตัวนี้มัน special นะ อันนี้มึงอยู่กับเพื่อนๆนะมา เลยเชื่อมัน โอ้ ต้นไม้นี้เดี๋ยวต้องตัดนะว่าผมเคลียร์พื้นที่นะยังไม่เสร็จนะพื้นที่เดี๋ยวผมต้องเคลียร์นู้นอีกนะให้มันไปสุดเลยนะเหมือนกับเนี้ยเนี่ย สุดจนถึงช่วงลงเขานะ ผมสุดปั๊บผมก็จะกดจะทำเอาจุดไฟแช็กเผานะฮะ ไม่แน่ไม่แน่ ท่านผู้ชมว่ามันสามารถทำประตู Ender มันได้ไหม ทำกับของพี่เต้ ความคิดไม่เลวว่ะ แต่มันจะก๊อปของพี่แกไหมล่ะ นะ มืดไม่สวย ครับ ต้องหาบ่อลาวาแล้ว สักมา2อัน 1 2โอเค ได้แล้ว2อัน เฮ้ย เมื่อกี้ผมไม่ได้กดนะเมื่อกี้แบบไม่รู้กดยังไงแล้วมันโหลดเองอะโอเค กี่นาทีครับ8 นาทีก็ EP นี้จะมาอีกแบบรีบๆนะครับจะนอนแล้วง่วงโอเคครับ แม่งอึ้งโอ้โห โอเค จะเก็บ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวตกปลาอีกทีผมจะได้อะไรดีๆอีกนะ เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าจะตกปลาต่อละ โอเค จะต้องตกแต่งบ้านอีกนะ นี่ยังไม่รู้เราจะไปห้องอะไรนะ โอเคก็ เพียงแค่นี้นะครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ นี่ดินเนี่ยขุดมาก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะ ไอ้พวกหินเหมือนกันนะ ไม้นี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยก็เลยมาคาบกล่องนะครับก็แค่นี้ครับ เหล็กเดี๋ยวจะขอ เดี๋ยวผมขอเผาอาหารนะ เดี๋ยว เอาไปเผาได้ปะวะ เอาไม้ ไม้กากนะไม้กาก โอเค แค่นี้น่าจะได้นะครับสวนหิน อยู่ตรงนี้ โอเค เหล็กสลับกัน พอดีฮะ ก็แค่นี้ครับ โอ้โหแม่งอยากเล่นอะ เฮ้ยพูดจริงด้วย อยากตกปลาอีกอะเผื่อได้อะไรดีๆนะ ขนาดไปตกปลากากนะเว้ย เนี่ย อึ้งนะอึ้ง โอเคเดี๋ยวต้องมาจัดการตรงนี้อีก อาจจะงงทำไมผมต้องเคลียร์พื้นที่ แล้วก็ต้องปักท็อตให้เยอะๆนะ บางคนอาจจะสงสัยนะ ก็เพื่อมอนจะไม่ต้องเกิดนะว่า บ้านหลังนี้ไม่มีประตูนะ ที่จะเอาประตูไว้ก็ได้นะแต่ มัน ไม่เหมาะกันนะ มันตั้ง มันสามคูณเท่าไหร่วะ 2 3 คูณ 4 หรือ 5ประมาณนี้แหละนะ ก็ช่างแม่ง นะครับแค่นี้ครับก็ เจอคลิปหน้าครับ อันนี้ตัดไปตอน EP ที่แล้วนะมันยังไม่หมดวะ ตัดไปตอนที่ถ่ายแล้วคลิปไม่อันนั้นแหละเจอกันคลิปหน้าครับ บาย วิว จะไปตกปลาอีกเนี่ย นอนละ